โอ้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 นั่นแหละตรงนั้นแหมตรง
โอ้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 ย
เออก็ฟาดคือตรงนี้แม่บอกแค่ตรงนั้นแหมแล้วตรงนั้นก็ให้หนู
มาต่อไปต่อไปต่อไป
ตรงนั้นก็ให้หนูต่อไปเองแหมลูกคอตัวเองมีแล้วอ่ะว่าตรงนี้ให้ได้ก่อน
ต่อไปค่ะต่อไป ละมา อะไรนะ
เอิ้นสิบ่าวกำพี่มาลอยลง เอิ้นสิบ่าวกำพี่
ละเอิญใส่บอกกำพ
มาลอียลง
มาลอยลอง
ไปน้ำกัน
ไปน้ำกันเออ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 
โอ้โอ้โอ้ แม่นบ่เดี๋ยวโอ้คนมันคนละอย่างลูกสะวันว่าลูกบ่ได้ เอิ้นใส่บ่าวกำพุ่น
โอ ละเอิญ
และเอิ้นใส่บ่าวกำพี่มาลอยลงไปน้ำกันโอ้โอ้
กัน โอ้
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 โอ้โอ้
โอ้ เออ
ย
เล่นพนันกินหู
เล่นพนันกินห
เล่นพนันูกินหูเล่นพนันเล่นพนันดีดหูไว้ลูกไหม
เล่นพนันกินหู
เล่นหมากงูนกกินหาง
เล่นหมากหูนกกินหา
เล่นหมากงูเล่นหมากงูกินหางเล่นหมากงูนกกินหาง
เล่นหมากงูนกกินหา
มาลอมา
ง
งูกินหาง มายองมาลองโอ้ยงูกินหางอหย่างก่อน มายองกันอยู่ในหนักอย่างเดี๋ยวฟังไปฟังเลยเอาเนี่ยคือเรื่องมองนี่ เล่นหมากงูนกกินหาง มา มวนกัน
มามวนกัน
อยู่ใน น้ำ
อยู่ใน
อยู่ใน
น้ำ
น้ำ ได้ทุกเม็ดเด้อก็ได้ทุกเม็ดอีหลี แต่แค่ก็ยังไม่เข้าใจการ นั่นสิ อ่ะลองว่ากันมาลองว่ากรนี้สิมาลองว่ากรนี้สิ
ก่อนอะไรแม่
กรที่แม่เขียนใหม่เนี่ย
ของแม่เหรอ ใช่ไหม ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
ละเพชรลำเพลิน
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
เดี๋ยวเอาทีละคำค่ะ ละเพชรลำเพลินมาแล้ว ละเพชรลำไม่เอาทำนองลำเพลินให้ได้ละเพชรลำเพลิน
ละอุ้ยมันยากอ่ะ ละเพชรลำเพลิน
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 มาแล้ว
มาแล้ว
มา แล้ว
มา แล้ว
มาแล้วแล้วแล้ว
มาแล้ว
เออมาแล้ว
มาแล้ว
เออวันมาแล้วเด้ลูกวันมาแล้วเด้
มาแล้ว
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 เสียงแจ๋วแจ๋ว
เสียง
แจ๋วแจ๋ว
เสียงแจ๋วแจ๋ว
มาเอิญใส่ เอ้ย
มาเอิญใส่เออเออเออเอย
ละพรพิรดี
ละพรพิรดี
พรพิรดี
ละพรพิรดี
เออไม่ต้องเอายาว
ละพรพิรดี
เออพิรดีเนี่ย
ละพรพิรดี
ขอกราบลงกลางใจ
ขอกราบลงกลางใจ
เล่นคำสุดท้ายเล่นขึ้นลูกคอคำสุดท้าย ขอฝากลงกลางใจ
ขอฝากลงกลางใจ
ขอกราบลงกลางใจ
ละพรพิรดี
พรพิรดี
ละพรพิรดี
ขอกราบลงกลางใจ
ขอกราบลงกลางใจ
ให้เดี๋ยวให้ใจไหลกว่าแก้ว
ให้ใจไหล กว่าแก้ว
ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
เออ ละปี64
ละปี64
เฮาได้เริ่ม
เฮาได้เริ่ม
เปิดปองเป็นทางการ
เปิดปองเป็นทางการ
เออ อย่าสิมีภัยพาน
อย่าสิมีภัยพาน
สิ่งใดโอยมาต้อง
สิ่งใดโอยมาต้อง
ให้ใสงามคือแก้ว
ให้ใสงามคือแก้ว
แพ้วนภา ฟ้าเปิดปอง
แพ้วนภาฟ้าเปิดปอง
แพ้วนภา
แพ้วนภา
ฟ้าเปิดปอง
ง
เออนั่นแหละลูก คือหางเสียงหม่องนี่อีหลาสิหายว่าคือกันเบิดเด้แต่ว่าบ่ต้องคืนยาวให้ลูกเอาแค่สองคืนลูกคอก็พอ แพ้วนภาฟ้าเปิดผ้าก็บ่ต้องยาวหมายถึงแม่บอกทีละ
แพ้วนภา
แพ้วนภาฟ้าเปิดปอง
แพ้วนภา ฟ้าเปิด
เอาให้มันเป็นคำเดียวกันไหม
แพ้วนภาฟ้าเปิดปอง
เออ นั่นแหละ
สนุก
นะคะแพ้วนภาฟ้าเปิดปอง เชิญเจ้าภาพมาจับจอง
เชิญเจ้าภาพมาเจอจอง
มาจับจอง
เชิญเจ้าภาพมาจับจอง
มาจับจอง
มาจับจอง
เชิญเจ้าภาพมาจับจอง ได้ไปลองเด้อมวนแท้
ได้ไปลองเด้อมวนแท้
แม่มาได้
แว่มาได้
แว่มาได้แว่มาได้
แว่มาได้
แม่นไทยถาม
แม่นไทยถาม
ใส่งามงาม
ใส่งามงาม
โอ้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 ยล่มแล้วดิ
โอ้ โอ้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 ย
โอ้ยนา
โอ้ยหนา
โอ้ โอ้ยละนา
โอ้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 ย
เดี๋ยวเอาอีก
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวแม่จะอัดเป็นคลิปมาแล้วให้หนูฟัง ฟังแล้วให้หนูว่าตาม อยู่ในนี้มีอยู่ในนี้มี พี่ก็ส่งมา แม่จะหยุดเป็นคำนะคะ
ไม่ใช่
รู้แล้วเดี๋ยวแม่ทำให้ แม่จะหยุดเป็นคำนะคะลูกนะ
อือฮึ
อ่าฮะ บันทึกเสียงทั้งหมดเนี่ย แม่จะหยุดเป็นคำไว้แล้วให้หนูฟังนะ โอเคเนาะ อันที่8 1 2 3ยืนขึ้นค่ะ โอเค มายืนตรงนี้ มันไม่มี ฟังเอา แล้วเพชรลำเพลินมาแล้ว
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
มาแล้ว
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 มา แล้ว
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
มาแล้ว
มา แล้ว
มาแล้วบ้านเฮานี่แม่ลูกมาแล้ว
มา แล้ว
เบิ่นมาแล้วเด้
ละเพชรลำเพลินมา
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้ว มา
ละเพชรลำเพลิน
แล้ว
ละเพชรลำเพลิน
มา
มา
แล้ว
แล้ว
ไม่ใช่มาแล้วนี่แม่ลูกมาแล้วข้าวอีสานนี่แม่ละเพชรลำเพลินิฟัง
ละเพชรลำเพล น
แม่ ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
ละเพชรลำเพลิ
มาแล้วนี่แม่ มาแล้ว
น มาแล้ว
มาแล้วซื้อแม่ลูกบ่มันแล้วเด้บ่เอาบ่หางเสียงมันนั่น
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแม่ละเพชรลำเพลินมาแล
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
้ ว มาแล้วแม่ลูก
ละเพชรลำเพลิน
ลองมาแล้วดูมาแล้ว
มาแล้ว
นี่เอามาแล้วนี่เลย
ละ
มาแล้วไหมลูกบนมาแล้วเด้ เอามาแล้วแม่อันนี้
ลำเพชร
มันเป็นสำเนียงล่ำแม่เอามาแล้วแม่ลูกละเพชรลำเพลินมาแล้ว
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วซื่อๆแม่ลูกบนมาแล้วเด้ เสียงแจ๋วแจ๋ว
เสียงเจ้าแจ๋ว
มาเอิญใส่เอ้ย
มาเอิญใส่เออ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 เอย
นี่ล่ะแม่ต้องการนะ นี่ล่ะ พรพิรดี
พรพิรดี
ขอกราบลงกลางใจ
ขอกราบลงกลางใจ
ให้ใจไหลกว่าแก้ว
ให้ใจไหลกว่าแก้ว
ให้ใจไหล
ให้ใจไหล
กว่าแก้ว ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
ฟังแล้วมวนก็เดิม
ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
ฟังแล้ว
มวนก็เดิม ไม่บ่เอายาวลูกฟังแล้วมวนกว่าเดิมมวนกว่าเดิม
มวนก็เดิม
ฟังเสียงแม่นี่แม่ ฟังแล้วมวนก็เดิม
ฟังแล้วมวน
มวนก็เดิม เออมวนก็เดิม มวนก็เดิมแม่มวนก็เดิม
ฟังแล้ว
มวนก็เดิม
ฟังแล้วมวน
มวนก็เดิมเดิมภาษาอีสานนี่ไหมลูกฟังแล้วมวนก็เดิมบ่เดิมบ่เอา ฟังแล้วมวนก็เดิม มวนก็เดิม
ฟังแล้วมวน
มวนก็เดิม มวนก็เดิม
ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
เออมวนก็เดิมเพราะเขาบอกก็เดิมซื่อๆแม่ลูก ภาษาอีสานเนี่ย
ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
ฟัง เออฟังนี่ฟังมวนก็เดิม ฟังแล้วมวนก็เดิมมวนก็เดิมมวนก็เดิมซื่อๆฟังแล้วมวนก็เดิม
ฟัง
แล้วมวนก็เดิม มวนก็เดิม
ฟังแล้ว
มวนก็เดิม เออ
ฟังแล้ว
เอาภาษาอีสานซื่อๆนี่คือเฮาเว้าเด้ มันสิคือเฮาเว้าเลยเด้ลูกแต่ว่ามันสิเปลี่ยนเป็นสำเนียงหมอลำซื่อๆเข้าใจบ่ลูก
ต่อไป
เดี๋ยวก็เข้าใจ
ฟังแล้วมวนกว่าเดิม
เออบ่ให้เพี้ยนเป็นภาษาอีสานเว้าซื่อๆนี่คล้ายๆกับคำเว้าแต่ว่ามันแค่เอาสำเนียงหมอลำเข้าไปสอดใส่เฉยๆปี64เฮาได้เริ่ม
ต่อไป ปี64เฮาได้เริ่ม
เปิดปองเป็นทางการ
เปิดปองเป็นทางการ
อย่าได้มีภัยพาน
อย่าได้มีภัยพาน
สิ่งใดโอ้ยมาต้อง
สิ่งใดโอยมาต้อง
โอ้สิ่งใดโอยมาตอง
สิ่งใดโอยมาต้อง
โอยมา
โอยมา
ตอง
ต้อง
มาซื่อๆเนี่ย
สิ่ง
สิ่งใดโอยมาตอง มาซื่อๆลูกมา
สิ่งใดโอยมา
โอย ตอง
ตอง
มา บนมาเด้สิ่งใดโอยมาตองมาซื่อๆฟัง อีหล่าว่ามาดูมา
มา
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 สิ่งใดโอยมาตองอ่ะ
สิ่งใดโอยมาต้อง
โอยมาตอง
โอยมาต้อง
มาเนี่ย
สิ่งใดโอยมาต้อง
ก็อย่าไปย้ำค่ะใหญ่มันย้ำมากค่ะไม่รู้ให้มันเป็นสำเนียงหมอลำไหมให้สำเนียงหมอลำมันสิอ่อนเด้สิ่งใดโอยมาตอง อย่าได้มีภัยพาน
อย่าได้มีภัยพาน
สิ่งใดโอยมาตอง
สิ่งใดโอยมาต้อง
ให้ใส่งามคือแก้ว
ให้ใสงามคือแก้ว
แก้วนภาฟ้าเปิดปอง
แพ้วนภาฟ้าเปิดปอง
เชิญเจ้าภาพมาจับจอง
เชิญเจ้าภาพมาจับจอง
จับจอง
จับจอง
เชิญเจ้าภาพมาจับจอง เอาขอรับรองเอาแม่คือลืมก่อนละเดี๋ยวเด้อแม่คิดก่อน เชิญเจ้าภาพมาจับจองจองซื้อได้ลูกจองเด้อเชิญเจ้าภาพมาจับจอง
เชิญเจ้าภาพมาจับจอง
ได้ไปลองขั้นมวนแท้
ได้ไปลองขั้นมวนแท้
แว่มาได้
แว่มาใด
แว่มาได้
แว่มาใด
แว่มาได้
แว่มาใด
ได้ หมายถึงว่าเล่นเสียงซื่อๆไหมลูกเอาได้ไหม
แว่
แว่มาได้
มาใด
เล่นเสียงซื่อๆเล่นหางตรงนี้ซื่อเอาได้เอาได้ซื่อๆเนี่ย
ต่อไป
สมมติอะไรล่ะ
แว่มาใด
แว่มาได้เบิ่ง แว่มาได้ ซื่อๆเด้
แว่มา
เอาได้เด้ บ่บ่อยเปลี่ยนเด้แว่มาได้
แว่มาใด
ได้ แม่นไทยถาม แม่นไทยแม่นไทยถาม
าม
ใส่งามงาม
ใส่งามงาม
โอ้โอ้โอย
โอโอโอย
โอยนา
โอยนา
โอยนอ
โอยหนอ
โอ้
โอ
ไม่โอ้
โอโอ
โอ้โอ้ยละนะ แม่ก็ บอกแล้วกันแม่ก็ลืม มาโอเค คันได้ในสำเนียงแล้วเดี๋ยวแม่จะสอนตอนลงอีกทีหนึ่ง แม่จะสอนให้ลงให้กระชับที่สุด
บอกก่อนได้ไหมลูกคอหนูจะหมดเลย
ไม่ก็ต้องฝึกให้มันได้สิคะ เออเอาตอนลงให้ได้แต่ว่าแม่จะลงให้มันกระชับกว่านี้โอเคนะคะเอาที่แรกเอาที่แรกเด้อ ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
ละเพชรลำเพลินมา
มาแล้วซื่อๆบ่ให้มาเด้
แล้ว
ละเพชรลำเพลินมาแล้ว
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากน้องนีน่าทายาทหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จวด